สวัสดีครับได้ออกจากสเปซสปา Channel ครับยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งครับในหมวดรีวิวนะฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยอ๋องได้ทำการรีวิวตัว Biotherm Day Night Ampoule ไปเนี่ยอ๋องก็ได้พักหน้าเป็นเวลา 7 วัน แล้ววันนี้ ก็จะมาลองครีมของแบรนด์ Ordinary บ้าง ซึ่งแบรนด์เนี้ยต้องบอกตรงๆว่าอ๋องยังไม่เคยใช้เลยเนาะ ก็คือช่วงเนี้ย อ๋องไปเจออ๋องอ่าน journal ของฝรั่งใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ไปเจออันหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการใช้ครีมหรือว่าพวกเซรั่มอย่างเงี้ยครับ ก็คือใน journal เนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะใช้ครีมเปลี่ยนครีมใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันได้ผลให้มัน effective เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาประมาณ 28 วันในการที่จะครีมตัวใหม่ที่เราใช้มันถึงจะเห็นผลที่ชัดเจนที่มันเคลียร์มากว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรจาก day 1 จนถึง day 28 อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็น journal ที่อ๋องสนใจมาก เพราะว่าอ๋องเนี่ยก็ ซื้อครีมมาใช้เองรีวิวเองขายเองใช่ไหมแล้วการที่เราขายของเราก็อยากรู้ว่าครีมตัวนี้มันดีจริงๆไหมก่อนที่เราจะขายให้ลูกค้าแล้วอ๋องก็อยากลองใช้ครีมของแบรนด์ Ordinary เพราะว่าอ๋องไม่เคยใช้ตัวนี้เลยไม่เคยใช้แบรนด์นี้เลยส่วนประกอบของแต่ละตัวเนี่ย Ordinary เนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่อ๋องไม่แพ้สารตัวนั้น ใช้แล้วจะไม่แพ้ง่ายอะไรเงี้ยเพราะอ๋องเป็นคนแพ้ง่ายฮะผิวแพ้ง่ายก็เลย ศึกษาเสร็จก็บอกพี่ว่าฝากซื้อหน่อยแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานใช่ไหมแล้วเงินก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยงบจางเป็นโรคซับจางเศร้ามากอันนี้ก็เลยบอกพี่ว่ามีงบ 1,000 บาท พันเดียวเท่านั้นฝากซื้อหน่อยสุดท้ายแล้วอ่ะไอแบรนด์ Ordinary เนี่ยจะบอกว่าเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษนะความจริงแล้วเป็นของประเทศอังกฤษแต่ว่าจากที่เคยส่วนตัวที่เคยไปมาประเทศที่ขาย Ordinary ถูกอ่ะก็จะมีออสเตรเลียกับเกาหลีขายถูกมาก คือไอ Ordinary เนี่ยที่ฝั่งยุโรปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นครีมเป็นเซรั่มเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่ งบอ่ะหลักร้อยก็สามารถใช้ได้แต่ว่าคุณภาพอ่ะมันหลักพันอันนี้มันทำให้อ๋องสนใจไงอ๋องมีงบ1,000นะฝากซื้อหน่อยตัวนี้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 ก็เลยได้มา4ตัวเดี๋ยวอ๋องจะมาแกะให้ดูว่าส่วนผสมอะไรบ้างไอตัวเนี้ย4ตัวเนี้ยคืออ๋องอ่ะศึกษามา ถี่ถ้วนแล้วแหละว่าส่วนประกอบของแต่ละตัวมันไม่มีส่วนที่ทำให้คนแพ้ง่ายอ่ะเกิดอาการระคายเคืองหรือว่าแพ้เพราะว่าเราอ่ะใช้เองใช่ปะ28 วันอ่ะอ๋องไม่อยากให้หน้าพังหรอกเราคัดสรรมาอย่างดีจากแบรนด์ Ordinary ครับและเดี๋ยวอ๋องจะมาแกะผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้ดูเนื้อเซรั่มของแต่ละตัวกับคุณสมบัติของแต่ละตัวกันดีกว่า มา เรามาดูตัวแรกจาก1ใน4ที่เราซื้อมากันอย่างตัวแรกตัวเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นตัวเรือธงตัวหนึ่งของแบรนด์ Ordinary เลยนะไอตัวนี้เดี๋ยวยื่นให้ดูอึ๊บ เนี่ยตัวนี้คือ Ordinary AHA 30% บวกกับ BHA 2% นะฮะไอตัวนี้มันเป็นตัวมาสหน้าหรือว่าที่เราเรียกกันว่ามาสเลือดนั่นแหละ ที่แบบว่าพอมาสแล้วมันจะแบบแดงๆทั่วหน้าตามที่เราเห็นในรีวิวอย่างเงี้ยไอตัวนี้นะครับประกอบไปด้วยนะฮะส่วนประกอบหลักๆของมันก็มี AHA BHA วิตามินอะไรเนี่ยวิตามิน B B5 ครับ B5 ไอ AHA เนี่ยชื่อเต็มของมันเนี่ยคือ Alpha Hydroxylic Acid นะครับ มันช่วยในเรื่องการกระจัดสิ่งสกปรกบนผิวให้สว่างขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองดูเนื้อผลิตภัณฑ์ก่อน นี่ ส่วนในตัว BHA เนี่ยมันชื่อเต็มของมันคือ Beta Hydroxylic Acid นะครับ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะ ส่วนวิตามิน B5 เนี่ยมันช่วยในการรักษาและการต่อต้านอนุมูลอิสระให้หน้ากระชับอ่อนเยาว์นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยคือเราจะใช้ได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะ เพราะว่าไอตัวกรด AHA อะไรพวกนี้มันเป็น ความรู้ทั่วไปอยู่แล้ว ก็คือมันจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไวต่อแสง เพราะฉะนั้นไม่ควรใช้แล้วก็ออกไปตากแดดอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็ ใช้ทาครีมกันแดดเอาละกันอันนี้เนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นงี้ ลองดูซิ โอ้สีน่ากลัวว่ะ ไม่หนืดนะ ไม่หนืดมากเนี่ย ตัวนี้มันเป็นมาสหน้าใช่ไหม วิธีใช้ของมันคือใช้แค่ 10 นาที แล้วก็ล้างออก สำหรับตัวที่ 2 จาก 2 ใน 4 นะฮะ ตัวนี้ผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อน ตัวนี้ครับชื่อว่า Hyaluronic Acid 2% บวกกับวิตามิน B5 5% นะครับ ตัวนี้ฮะเป็นเซรั่มนะครับ วิธีใช้ของมันคือทาทิ้งไว้เช้าเย็นเนาะ เช้าเย็นเนี่ยส่วนประกอบหลักๆของไอ้ตัวนี้มันคือสารสกัดจาก Hyaluronic Acid 2% กับวิตามิน B5 นะครับ สีมันจะเป็นสีขาวประมาณนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู ตัวนี้มันช่วย ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระและส่งเสริมการสร้างคอลลาเจนนะครับ และอีลาสตินนะให้ผิวเนี่ยรักษาความยืดหยุ่นนุ่มนิ่ม แล้วก็ริ้วรอยให้จางลงนะครับสำหรับตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ ก็ใช้เหมือนกันหมดของ Ordinary ก็คือสูบขึ้นมา นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว น้ำเซรั่มอ่ะ ถามว่ามันหนืดไหมหนืดสู้ไอตัวมาสตัวเมื่อกี้ไม่ได้ แบบนี้ มาเรามาดูตัวที่ 3 ใน 4 กันสำหรับตัวนี้นะครับ ชื่อว่า อะไรเนี่ย niacinamide นะฮะ 10% กับสังกะสี 1% ครับ ก็คือ zinc นั่นแหละแต่ว่าตัวนี้มันจะเหมาะกับผิวมันหรือว่าผิวผสมเท่านั้นนะ ซึ่งออกมาเป็นคนผิวมันอยู่แล้ว ก็เลยใช้ตัวนี้ได้ อันนี้ก็คือศึกษามาแล้ว ส่วนประกอบหลักๆของมันเนี่ย จะคือวิตามิน B3 กับสังกะสี ซึ่งไอตัววิตามิน B3 เนี่ยมันช่วยในเรื่องของ เขาเรียกอะไร รอย dark spot พวกรอยดำครับรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวอยู่แล้วเนาะแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็ควบคุมความมันบนใบหน้าครับ ส่วนสำหรับสังกะสีเนี่ยรู้กันอยู่แล้วเหมือนเวลาเรากินวิตามินที่เป็นสังกะสีอะไรเงี้ยมันช่วยควบคุมเรื่อง การเกิดสิวสาเหตุของการเกิดสิวอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อตัวเนื้อ หนืดเท่าเมื่อกี้เลย คือเนื้อหนืดๆอย่างเงี้ย มาเรามาดูตัวสุดท้ายนะครับของ Ordinary นะฮะตัวนี้มีชื่อว่า Lactic Acid 10% บวกกับ HA นะครับ ใช้ทาแค่ตอนเย็นอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูข้างใน สำหรับส่วนประกอบไอตัวเนี้ยครับส่วนประกอบหลักๆของมันคือกรดแลคติกอ่ะกรดแลคติกเนี่ยช่วยผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วให้กระจ่างใสนะครับ ให้เรียบเนียน โซเดียมไฮยาลูโรเนต crosspolymer นะครับ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวแล้วก็ให้ผิวสุขภาพดีครับสำหรับตัวเนื้อนะ สีมันจะต่างจากตัวอื่นก็คือสีมันจะออกสีส้มๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีสารประกอบอย่างหนึ่งคือ Tasmanian แล้วก็ pepper berry นะฮะ ช่วยลดการระคายเคืองครับ สำหรับตัวนี้พอบีบออกมาเนี่ย ฟองฟอดเลย แล้วก็เนื้อมันไม่เหนียวอ่ะ เนี่ย tension มันไม่เหนียวเลยสองตัวเมื่อกี้เหนียวกว่า อันนี้คือแบบว่าไหลมาก ส่วนตัวเนื้อ เห็นไหมมีน้ำเลยอ่ะ ถ้าสมมติเอียงปุ๊บไหลเลย ไม่มีความหนืดเท่าไหร่ครับ อันนี้คิดว่าน่าจะซึมเร็วเลยแหละ นี่ฮะ ซึมเร็วมากเลยดูดิ ทุกคนหลังจากที่เราคิดว่าไอตัว AHA กับ BHA อ่ะมันต้องใช้ตอนเย็นใช่ไหมที่แบบพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วมันก็จริงๆด้วยข้างกล่องอ่ะเพิ่งเห็นว่ามันเขียนว่า Sun Alert อะไรสักอย่างก็คือการเตือนของผลิตภัณฑ์นั่นแหละ ก็คือมันควรจะใช้ตอนเย็นเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ย routine ของเนี่ยจะ save ตัวเองโดยการที่ไม่ใช้ตอนเช้าละกัน
Eventually.
ก็คือ4ตัวเนี้ย4ตัวนี้ ของ Ordinary เนี่ยอองจะใช้แค่ตอนเย็น routine ก็คืออาบน้ำล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ใช้ เซรั่มพวกนี้เลย เป็นเวลา 28 วันคราวอองจะถ่าย progress ของทุกๆอาทิตย์ละกัน ก็จะเป็น 4 อาทิตย์พอดี แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากวันที่ 28 ไปแล้วเนี่ย หน้าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือว่าแย่ลง ขอบอกไว้ก่อนว่านี้ no sponsor เหมือนเดิมนะ no sponsor ซื้อมาใช้เอง รีวิวเอง อันนี้นะครับก็จะเป็น routine ในการใช้ Ordinary ของเรานะฮะ ก็คือจะมาสหน้าก่อน อาทิตย์หนึ่งนะครับใช้แค่ 2 ครั้งก็พอ ครั้งละ 10-15 นาทีฮะไอ้มาสเลือดตัวนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ใช้ ด้วยความที่มันมี AHA อ่ะ มันจะทำให้เราแสบไอ้ตรงที่มันอักเสบนิดนึงนะ AHA มันทำให้แสบอยู่แล้วอ่ะ AHA BHA พวกนั้นอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกแสบกับที่มันแบบมันคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิวที่มันอักเสบอะไรเงี้ย สิวที่มันอักเสบที่มันเป็นแผลเปิดอะไรอย่างงี้นิดนึงอ่ะ ตรงนั้นมันก็จะแสบนิดนึง อาทิตย์หนึ่งใช้แค่2ครั้งพอแล้วเดี๋ยวอ๋องก็จะทิ้งไว้15นาทีแล้วอ๋องก็ไปอาบน้ำแล้วอ๋องอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวก็จะมาใช้เป็นรูทีนของไอตัวเซรั่มให้ดูที่เรารีวิวกันไว้3ตัวนั้น ก็พอหลังจากที่เรามาสหน้าด้วยไอตัวมาสเลือดเสร็จแล้วนะฮะพอเราล้างหน้าอะไรสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะทาด้วย3ตัวนี้3ตัวนี้เลยซึ่งมันเป็นเซรั่มเหมือนกัน3ตัวเนี้ย มันจะทาตัวไหนก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ นี่ก็จะเป็นตัวที่2แล้วจะเป็นตัวที่3ตัวสุดท้าย นี่ก็จะเป็นรูทีนการใช้ แค่นั้นคือมาสหน้าล้างหน้าแล้วก็ทาได้3ตัวนี้28วันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราลองใช้ครีม Ordinary เป็นเวลา 28 วันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยอันนี้อาจจะเปลี่ยนลุคนิดนึง มีความแบบแซ่บขึ้นอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยฮะเดี๋ยวสปอนเซอร์เดี๋ยวใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้เลยสำหรับของ Ordinary นะฮะที่เราเรียกกันว่ามาสเลือด AHA 30% BHA 2% นะฮะจะบอกว่าตอนที่เราทาตัวนี้ไปใช่ไหมมันมีอาการแบบ แสบๆคันๆมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกสักทีจริงเพราะว่ามันแสบจริงเพราะไอ้ตรงที่มันรอยแดงที่หรือว่าเกิดจากสิวอักเสบเนี้ยมันมี AHA เงี้ยมันกัดหน้านิดนึงอ่ะมันจะมีความแสบคะแนนเนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็นแบบนี้คะแนนช่วยทำให้หน้าสว่าง กระจ่างใสขึ้นเนี่ยให้4คะแนนเลยเพราะว่าทาไปแล้วอ่ะมันสว่างขึ้นจริงๆ หลังจากที่เราใช้มา4อาทิตย์ อาทิตย์ละ2ครั้ง8ครั้งใช่ป่ะอันนี้คือเห็นผลเลยบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากแล้วก็สำหรับคะแนนความชุ่มชื้นที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยให้4คะแนนเหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าผิวเราอ่ะแบบมันชุ่มชื้นขึ้นสุขภาพดีขึ้นอ่ะ แต่ว่าไอ้คะแนนของความหน้ากระชับหรือว่าอ่อนวัยอะไรอย่างเงี้ยอ่อนเยาว์อะไรอย่างเงี้ยให้แค่ 3.5 พอเพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ไปช่วยตรงจุดขนาดนั้นแต่ว่าตัวนี้บอกว่าไปตำด่วน และสำหรับตัวที่2นะครับก็คือตัวไฮยาลูรอน Nic Acid 2%กับ B5 นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าไอ้ที่เขาเคลมว่าผิวนุ่มขึ้น นุ่มชุ่มชื้นขึ้นริ้วรอยร่องตื้นเนี่ยดูจางลงเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าประทับใจมากให้ 4 คะแนน เพราะว่าพอใช้แล้วใช่ไหมไอ้พวกริ้วรอยต่างๆ ตามร่องแก้มหรือว่าตรงตีนกาอะไรเงี้ย มันตื้นขึ้นจริงๆ ตื้นขึ้นเลยแหละ ตื้นอย่างเห็นได้ชัดเลยภายใน 28 วันเนี่ย texture ของมันที่มันไม่หนืดมาก มันซึมเร็วมาก คือทาไปปุ๊บใช่ปะทิ้งไว้ประมาณ 10 วิคือซึมเข้าหน้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สำหรับอันนี้ของประทับใจครับ ถือว่าควรไปตำเป็นอย่างมากนะฮะสำหรับ Hyaluronic Acid นะฮะ และสำหรับตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 3 อันนี้ของเราคือ Niacinamide นะครับ 10%ผสมกับสังกะสี 1%นะครับ ตัวนี้นะฮะเหมาะสำหรับผิวมันกับผิวผสมเนาะ ส่วนอ๋องอะที่อ๋องบอกไปต้นคลิปแล้วคืออ๋องเป็นคนผิวมัน ตัวเนี้ยอ๋องจะบอกว่าลดรอยดำรอยแดงที่เขาเคลมไว้อะอ๋องให้ 2.5 คือมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่อ๋องใช้มา 4 สัปดาห์ ถ้าจะเห็นจาก progress ที่อ๋องแปะรูปนิ่งไว้อะคือไอ้รอยแดงของอะไม่ได้หายลงเลยนะ มีแค่จางลงนิดนึง แต่ถือว่าอ๋องไม่ค่อย impressive กับมันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอ๋องจะให้เรื่องลดรอยดำรอยแดงเนี่ยอ๋องให้ 2.5 คะแนนพอ เรื่องกระชับรูขุมขนเนี่ยให้ 4 เพราะว่าเห็นผลดีจริงน้องเป็นคนรูขุมขนกว้าง แต่ว่าพอใช้ตัวเนี้ย 4 สัปดาห์รูขุมขนคือกระชับขึ้น แล้วก็ควบคุมความมันที่เขาเคลมไว้เนี่ยอ๋องให้ 3 คะแนนพอเต็ม 5 เพราะว่าหน้าอ๋องก็ยังมันเหมือนเดิม ก็ยังรู้สึกว่ามันมันอยู่ เพราะฉะนั้นไอเนี้ยอ๋องให้แค่ 3 คะแนนพอ ส่วนเรื่องสิวที่มันช่วย <coughs> จากสังกะสีจาก zinc เนี่ยอ๋องให้ 3 คะแนน เพราะว่าจากที่ดู progress มาอ๋องมีสิวใช่ไหมสิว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  ตรงเนี้ยจะมีเยอะถ้าจากดูจากรูปนิ่งอะ สิวแห้งอะมันหลุดช้าอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้ลดพวกสิวอุดตันเท่าไหร่ สิวอุดตันอ๋องก็ยังเยอะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยอ๋องไม่ค่อยประทับใจ ถ้าสำหรับคะแนนเนี่ยอ๋องให้แบบจะตำก็ได้ไม่ตำก็ได้ ถ้ามีเงินเหลือก็ตำถ้าไม่มีเงินเหลือก็ไม่ต้องตำนะครับสำหรับตัว lactic acid 10% บวกกับ HA อันนี้จะบอกว่าผลัดเซลล์ผิวให้กระจ่างใสเนี่ยให้ 4.5 เลย เพราะว่าพอทาออกไปแล้วใช่ไหม ผิวออกมามันลอกเป็นแผ่นบางๆเว้ยเป็นแบบ ขุยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันดีนะมันดีมันดีมันเป็นขุยๆเสร็จพอลูบๆแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้หน้าแดงอะไรหรอก คือมันผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องผลัดเซลล์ผิวให้กระจ่างใสเนี่ย อันเนี้ยตัวนี้อ๋องให้ 4.5 เลย ชอบมาก ส่วนความชุ่มชื้นหรือว่าผิวสุขภาพดีเนี่ยอ๋องให้ 4 4 เต็ม 5 เพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันแข็งแรงขึ้นจริงๆ ถ้าจากดูจาก day 1 กับ day 28 อ่ะคือผิวอ่ะแข็งแรงขึ้นโดนแดดก็แบบ ไม่ได้แดง ไวต่อแสงขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนเรื่องการลดระคายเคืองเนี่ยให้ 2.5 เพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วย รู้สึกว่ายิบยิบตลอดเวลาทาตัวนี้แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยลดระคายเคืองก็ยังมีความ คันคันยิบยิบบนใบหน้าอะไรเงี้ยแต่มันเป็นปกติของครีมที่เป็นตัวมีความเป็นกรดเนาะสำหรับคะแนนเนี่ยผมให้คำว่าควรตำครับสำหรับความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ หลังจากที่ลองใช้ไอ้4ตัวนี้นะ รู้สึกประทับใจ รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เขาเคลมไว้อะที่บอกว่าเป็นเซรั่มหลักร้อยแต่คุณภาพหลักพันอะนะจริงขอยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าใช้แล้วได้เห็นผลจริงๆเนี่ยคือ 28 วันคือรู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นที่ผ่านมาคือเราใช้ 28 วันใช่ปะ นี่ปริมาณที่เหลืออยู่ก็คือ ลดจากครึ่งนึงลงมานิดนึงใช้ได้ประมาณ 2 เดือนนะและสำหรับวันนี้นะครับขอจบการรีวิว 28 วันกับการใช้ครีม Ordinary ในงบ 1,000 บาทเพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ
Yeah. Oh. Yeah.